Kids สวัสดีค่ะ เด็กๆระดับชั้นอนุบาลสามที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับคุณครูจอยในวิชาภาษาอังกฤษค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ปิดเทอมไปเราไม่เจอกันกี่วันเนี่ย เด็กๆลืมคุณครูไปหรือยังเอ่ย ยังไม่ลืมใช่ไหมคะ เทอมนี้คือเทอมสองแล้วนะคะ เราเรียนเทอมหนึ่งจบไปแล้ว สอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆทุกคนน่ารักมากเลยทำข้อสอบกันได้ทุกคนเลย เทอมสองนี้ครูจอยก็อยากจะให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจเรียนเหมือนเดิมนะคะทำแบบฝึกหัดหมั่นฝึกอ่าน ฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะ สำหรับในเทอมสองนี้ครูจอยมีสมุดคำศัพท์เล่มสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ เด็กๆมารับได้ที่โรงเรียนนะคะ เด็กส่วนใหญ่รับไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อหนูรับมาแล้วหนูเขียนชื่อของตนเองด้วยนะคะ ตรงหลังคำว่า name ตรงนี้นะคะ เขียนชื่อของหนูเลยนะคะ เด็กหญิงอะไร เด็กชายอะไรนะคะลูก อ่ะ นี่นะคะ เด็กหญิง เด็กหญิงอะไร หนูก็เขียนชื่อของตนเองลงไปนะคะ แล้วก็เขียนชั้นนะคะ อนุบาลอะไร อ๋อ สมมติอยู่อสามทับหนึ่ง หนูก็เขียนอสามทับ หนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เลขที่ของตนเองนะคะ สมมุติเลขที่หนึ่ง หนูก็ใส่เลขหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ สมุดเล่มนี้จะเป็นสมุดคำศัพท์นะคะ Vocabulary for Kids นะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องท่องทุกวันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจอยจะสอนวิธีการท่องศัพท์นะคะ ว่าท่องอย่างไรนะคะ พร้อมแล้วหรือยังเอ่ย หยิบขึ้นมาได้เลยนะคะ วันนี้เรามาท่องศัพท์ก่อนเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ ต่อไปนี้ในทุกๆวันนะคะ ที่เราเรียนภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆหยิบสมุดคำศัพท์เล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ท่องให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ หน้าแรกนะคะ เปิดมาจะเจอหน้าที่หนึ่งแบบนี้นะคะหน้าแรกนะคะ จะเป็นคำศัพท์ตัวอักษรนะคะ เป็นตัวอักษรนะคะ เด็กๆ วิธีการท่องนะคะ เดี๋ยวคุณครูจอยจะสอนนะคะ ว่าท่องอย่างไรนะคะ สำหรับวิธีการท่องนะคะ เราจะท่องวันละสามคำนะลูก สามคำเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นวันนี้ วันแรกเลยเราก็ท่องลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง และลำดับที่สามนะคะ ตัวอักษรแรกคือตัวอะไรลูก ตัว A นะคะ เด็กก็ท่องเลย A เท่ากับสระอา สระอา และสระแอ B เท่ากับบอใบไม้อ่าเก่งมาก ต่อมาตัวอะไรคะลูก ตัว C ใช่ไหมคะ C เท่ากับซอโซ่คอควายนะคะ เมื่อเด็กๆท่องได้แล้ว ให้เด็กๆปิดนะคะ ปิดตรงคำว่าคำแปลตรงนี้ อ่าหนูอาจจะใช้นิ้วก็ได้ ใช้นิ้วของเรานะคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย ปิดแบบนี้เลยอ่าแล้วก็ท่องให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง A เท่ากับสระอะสระอาสระแอ B เท่ากับบอใบไม้ C เท่ากับซอโซ่คอควาย เมื่อเด็กๆท่องเสร็จแล้ว ก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะเซ็นชื่อด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็น ลายเซ็นของผู้ปกครองนะคะ เซ็นชื่อมาเลยนะคะ ทั้งสามคำที่เราท่องได้นะคะ โอเคไหมเอ่ย โอเคเนาะอ่ะฝึกท่องวันละสามคำนะคะ และ วันนี้ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันครูจอยมีเกมจับคู่สิ่งของในชีวิตประจำวันนะคะ มาให้เด็กๆได้เล่นเกมกันนะคะ คิดถึงเกมของคุณครูจอยไหม คิดถึงใช่ไหมลูกอ่าถ้าอย่างนั้นเรามาเล่นเกมไปพร้อมกันเลย คุณครูจอยมีสิ่งของมาให้นะคะ เป็นของใช้นะคะในชีวิตประจำวันของเราอย่างเช่น รูปแรกตรงนี้คือรูปอะไรลูก รูปร่มนะคะ รูปร่มเราก็ต้องหาร่มอีกคันให้เจอ ร่มอันนี้มันปิดอยู่นะคะ ภาษาอังกฤษคำว่าปิดก็คือ close นะคะ แล้วถ้าเปิดก็คือ open อ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ต่อมารูปโคมไฟ โคมไฟสว่างไหมลูก โคมไฟอันนี้สว่างนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ light แล้วถ้ามืดล่ะคะ อันไหนเอ่ยโคมไฟที่มืด ใช่แล้วอันที่สี่เราก็โยงเส้นมาเลย dark แปลว่า มืดนะคะ ต่อมาค่ะ รูปอะไรคะเด็กๆอ่ารูปเสื้อ เสื้อตัวนี้เป็นยังไงคะลูก สะอาดใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษก็คือ clean clean แปลว่าสะอาดนะคะ แล้วถ้าคำว่าสกปรกล่ะคะ ใช่แล้ว dirty แปลว่าสกปรกนะคะ เสื้อตัวนี้เลอะสกปรกนะคะลูก ต่อมารถมอเตอร์ไซค์เป็นยังไงคะ fast เร็วเลย เมื่อเทียบกับรถจักรยานใช่ไหมคะ แล้วก็โยงเส้นมา จักรยาน slow แปลว่าช้านั่นเอง รูปสุดท้ายค่ะ รูปต้นไม้ ต้นไม้ต้นนี้เป็นยังไงคะลูก ใช่แล้วต้นไม้ต้นนี้สูงนะคะ high แปลว่าสูง แล้วก็จะคู่กับคำว่า low ที่แปลว่าเตี้ยนะคะ เก่งมากๆเลย ตอบคุณครูจอยถูกทุกข้อเลย เราจะมาเรียนหนังสือเล่มนี้กันเหมือนเคยนะคะเด็กๆ Phonics นั่นเอง Phonics ตอนนี้เราถึงบทที่เท่าไหร่กันแล้วนะ มีใครจำได้บ้างเอ่ย ถูกต้องค่ะเด็กๆเก่งมากเลย เราเรียนกันไปจนถึงบทที่ห้าแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเทอมที่หนึ่งเรียนตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่ห้าเลยนะคะ พอเทอมสองคุณครูก็จะเริ่มที่บทที่หกนะคะเด็กๆ คำศัพท์คำแรกวันนี้ให้เด็กๆดูรูปภาพก่อนลูก รูปภาพนี้รูปตัวอักษรนี้เขาชี้ไปที่ไหนคะ ใช่แล้ว ริมฝีปากของเรา ใช่ไหมคะเด็กๆ เรียกว่าริมฝีปากนะคะ ริมฝีปากภาษาอังกฤษเขียนยังไงและสะกดยังไงนะ มีใครรู้บ้างคะ อ่าสะกดตามคุณครูนะลูก L I P lip แปลว่า ริมฝีปาก พูดตามได้เลยนะคะ สำหรับคำต่อมาค่ะ อุ๊ย เด็กกำลังทำอะไรอยู่คะ กำลังกินอาหารใช่ไหมคะ แล้วน้องเขาใส่อะไรด้วยคะลูก ใช่แล้ว น้องเขาใส่ผ้ากันเปื้อนใช่ไหมคะ ผ้ากันเปื้อนก็จะมีหลากหลายแบบหลากหลายสีเลย กันไม่ให้เสื้อเลอะนะคะ ภาษาอังกฤษคำว่าเสื้อผ้ากันเปื้อนก็คือ bib B I B bib แปลว่าผ้ากันเปื้อนนะคะ ใช้ผูกที่ใต้คางนะคะ เพื่อกันอาหารเลอะที่เสื้อของเรานะคะ คำศัพท์คำต่อมาค่ะ รูปอะไรนะ ใช่แล้วรูปปลานั่นเอง ปลามีหลากหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ ทั้งปลาน้ำจืด ปลาน้ำเค็มนะคะเด็กๆ คำว่าปลาภาษาอังกฤษสะกดยังไงคะ มีใครตอบคุณครูจอยได้บ้าง ถูกต้องลูก F I S H fish แปลว่าปลา มาดูค่ะ มาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า สี่สิบหก นะคะ หน้า สี่สิบหก เด็กๆจะเจอคำศัพท์นะคะ ที่ลงท้ายด้วย I P I D I B และ I S H นะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปทีละข้อนะคะ ข้อแรกนะคะ ใช่แล้วโยงมาที่คำว่า lip ริมฝีปากนะคะ เด็กๆโยงเส้นมาแบบคุณครูเลยค่ะ แล้วหนูก็เขียนเติมลงข้างหลังแบบนี้ให้สวยงามนะคะ ทำได้ไหมเอ่ย ลองฝึกทำดูนะลูก อีกสามข้อทำด้วยตนเองนะคะ แล้วก็เขียนให้สวยงามนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ อยู่บ้านอย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะทำงานบ้านนะคะ ปัดกวาดเช็ดถูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ